านคุณแม่ก็จะเป็นที่นั่งแบบเลิศ
เบานอนนานแล้วว่า
อืม มองนั่งกับเป็นสีพี่น้องเลิศๆดิแถวบ้านเลย อยู่แถวบ้านเลย นั่งมุมนั้นนี่ใครอยากนั่งมุมไหนก็นั่งเพิ่นจัดดอกไม้จัดสวนไปได้พี่น้อง บรรยากาศดีวะ เป็นไง บรรยากาศเต็มสิบเนาะ ดิดอันนั้นคือ special อยู่นู่น บรรยากาศเลิศอ่ะ เป็นยังนมอยู่หันเป็นยังนม ไม่ใช่นม บรรยากาศนะครับบรรยากาศ ที่ร้าน อยู่เนี่ยไงอันนี้เป็นสถานที่ของเราเนาะเป็น ที่ดินเราที่ดินเราจะยาวจากตรงนู้นที่ดินบ่อนของโตเกียวอ่ะจากนี้ยาวลงไปนู้น ถึงนู่นเลย แล้วก็เป็นวิววัด อารามหลวงวัดทุ่งเศรษฐีอันนี้คือวิวจากออฟฟิศเรา เสียเวลาสามประมาณปีนึงอย่างเนาะปีนึงของประมาณปีนึงอ่ะหมดสัญญาที่ตึกเก่าที่เราเช่าอ่ะถึงจะได้กลับมาอยู่แถวนี้อ่ะ เครื่องน้ำอะไร ฉันไม่ค่อยจะกินผมชักเถื่อ ว่ามันอ้วน ว่าอ้วนแบบมันบดีต่อสุขภาพความเพื่อปัญหาอะไรเลยวะ ไม่เมื่อกี้ เออฝั่งนี้สว่างไปแล้วฝั่งนี้ดีกว่า ก็นั่งนั่งอยู่หันเลยเอาไปข้างใน
ชวนกันไง
บัวชน มาชนอย่าง
หนูต้องเช็ดหน้ากล้องนะมันลายมาก
เขาเป็นที่สุวรรณ มันพอแล้ว บรรยากาศดี
แม่แถวนี้ไม่ว่าอยากขายทีบ่ โอ้ยมันอยู่ไกลแล้วไรถอน ก็อยากอยู่ไกลแล้ว
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้อยู่ยังตัวนี้
แล้วปากเป็น พี่น้องร้านอะร้านนี้บรรยากาศดีมากแล้วก็อร่อย เปล่า เมื่ออย่างนอนนี่เนี่ยไม่นกตัวมาสองมือสามมือแล้ว
ดูดิเลย
นี่ว่าไป วันนี้
ไม่กินไม่กินพะโล้บะบิ้งหรอ
วันนี้ทำพะโล้จริงเหรอ ไปซื้อเอาซะ เฮียมันยาก เป็นอย่างอื่นเนี่ย
ถ้ากินฝีมือฉันรวด อีดี
แต่น้องลูกแก้วว่าจะมาตำส้มตำให้พี่โน้ตกินอยู่นะในในน้องเขาโพสต์อะว่า
วันไหน
ผมไม่รู้ พี่โน้ตผมจะไปตำส้มตำให้พี่โน้ตเรียกว่าใส่ปลาร้าด้วยนะกับชูรส
สแกนเขียนรวดเนี่ย
ซื้อพี่น้องครับซื้อตั๋วซื้อบัตรเขากุ้มปิดได้ไว้ด้วยครับเดี๋ยวแอดมินเราห้าสิบชีวิตแต่ว่าคนอนุมัติแค่สองคน จะทยอยอนุมัติให้นะครับแม่มันบ่ทันเด้
หนามือ
อยากนั่ง ไม่ได้อยากนั่งไกล เขาอยากนั่งไกลข่อยเขาว่าท่านอย่างมันนานแหละ
แรกสิมันย้อนเสีย ไม่ไปเตะทำพะโล้จริงหรอ
เลย
เมื่อแรงผมไม่มันมองว่า ที่ไรส่วนเมื่อแรง
ไม่รู้อ่ะอาจจะไปนิดนึง วึดนึง ก็ได้กัน แต่พอกินเขาเด้ ไม่กินข้าวเย็น
พอกินกับบอกิน ดีใจน้ำตาไหลด้วยค่ะผู้ใหญ่บ้านระยะเวลาไม่กี่เดือนในนี้สมกับตามมาจากยโสธรไม่ทำให้ผิดหวังเป็นกำลังใจให้จ้า
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้อง เฮ็ดอยู่ในกับเฮ็ดนี่ล่ะเป็นอย่างขึ้นเรื่องว่าอยู่ของนี่เพราะว่าตามจริงข่อยไปอยู่ในบ้านโครงการหลังเดียวโดดๆก็เลยได้ว่าข่อยข่อยคิดเพื่อกับลูกๆตัวเกี่ยวนะมาขันสู้นี่มันสิมาอยู่มาห้องมาสิจะไหนวะ บริษัทต้องอยู่ข้างหน้าบ้านเราอยู่ท้ายสุดเลยเวลาเราขี่แต่ว่าจะให้ไอ ชินแสมาดูอีกรอบนึงอยู่แล้วก็พวกผังอะไรเนี่ยอีกรอบนึงว่า บ้านห้องควรอยู่จุดใดของของแผ่นของพื้นดินพื้นนี่มันจะสิเลิศแต่ว่าข่อยคิดว่าหลังสุดท้ายข้างหน้าเป็นออฟฟิศเวลาเราขี่กลับบ้านเนาะเราจะเราเราเขาเสียนั่นทุกอย่างไหมเขาออกบ้านเขาเสียหมองทำงานตลอดเลยอืม บอสโน้ตคู่จิ้นในใจข่อยผู้เดียวเด้ออย่าว่าข่อยเด้อสั่น บจิ้นแล้วเราเพียงเราเถาแล้วไปเบิดหนึ่ง ไปเบิดหนึ่งเดี๋ยวได้แต่งตัวได้สวยแท้ๆครับ <coughs> ที่ดินก็ นั่นแหละพี่น้องเพื่อลูกๆตัวเกียวเพื่อพวกเขานั่นแหละเพราะว่ามันเยอะเนาะคนมันเยอะแล้วสัญญาเช่าตึกเก่าอ่ะเช่าปีหนึ่งหมดประมาณเมษาผมจะเร่งสร้างออฟฟิศก่อนให้เขาได้อยู่ก่อนบ้านผมทีหลังไม่เป็นไร ก่อนไปหาเช่าอยู่เงินก่อนได้ได้
ออกแบบออฟฟิศที่ละ
ฮะ
ออกแบบออฟฟิศก่อน
เอาแบบนั้นหาสร้างอะไรจะออกแบบเรา
เออได้
เพราะแล้วนี่ออกแบบแล้วขออนุญาต
เอาให้เจ้าชิงแสมาดูไม่ใช่เหรอ เธอเอาชิงแสมาเบิ่ง
ไม่ก็ออกแบบก่อนไหม
อย่างนี้
เอาส่งมันก่อน
ฟังเขาต้องมาวัดขนาดที่ดินเขาต้องมาวัด landscape มาจัดผังแค่เผื่อซีแสบอกว่าเผื่อซีแสบอกว่าหมองหนีอยู่ว่าได้ต้องหันหนังนั่นสิยากอีกเออ
บอแมนบอแมน ไม่ใช่แบบว่าก็คือสินเสียก็มาดูเร็วๆนี่แหละแล้วก็เจ้าก็
เออขอบคุณครับขอบคุณครับเออแซ่บเลยวะ นี่เส้นเล็ก
แม่เดียนะแม่เนี่ย คุณครับ
เดี๋ยวพี่เห็นพี่เห็นพี่แห้งที่ออกแบบนี้พี่นะ เร็ว
งมหาแสนสิบหกสิบห่อ
คือเราหมูเลย
ลูกที่สอง มีอยู่มีอยู่มีอยู่ อยู่ข้างใน
คือเราหมูเลยงง โอ้ยเสียไม่ดีเลยล่ะ ยังไม่ได้แก้ดูอืมของกับของดอกลงทุนเอา ไม่ได้เราขายแม่เราหมด
Grüezi, haben Sie offen?
Ja.